แรกกับ
สามสิบเอ็ดอะ สามสิบเอ็ดอ่ะ เอ้ยพี่หนึ่งอยู่ที่ไหนอ่ะ มีพี่หนึ่งที่บ้านใช่ปะไม่ได้ไม่นัดใช่ปะ ไม่นัดกันค่ะ
มีเขาบอกว่า ขอเช็คอีกรอบนะคะ
เพราะวันที่หนึ่งเดินสายแล้วกลับบ้านอีกไม่ได้มาบ้านไม่ได้มานัดกันอีก
ใช่แต่ว่าในตลาด
ใช่ค่ะ
ไม่มีมีแค่ทำงานไม่ใช่หรอ จะมาบ้านทำไมทุกวัน
จริงตอนนี้มัน
เออมาทำไมอ่ะ
เอ้า แต่ว่า
ไม่กำลังคิดว่าจะจัดปาร์ตี้แบบปาร์ตี้ ไอ้นี่ไหมแบบนั่งกินข้าวกันเองอะง่ายๆฮาโลวีน
ปาร์ตี้ฮาโลวีน
เนี่ยในเนี้ยขึ้นว่า live recap
หนูไม่อยู่
live live recap live อะไรวะ
แต่ว่าแต่ว่าไม่แน่ใจว่า
เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์เรื่องไลฟ์ก่อนนะว่าแบบ
พรุ่งนี้โบตันจะมารับของอะไร
อ๋อชุดเนี้ยค่ะที่มาวันเนี้ยต้องคืนส่งเขาต้องใช้
เหรอ
ใช่เพราะว่าพอพอดีว่าชุดที่จริงอะ เหมือน เพราะมันเป็นสีที่ใส่ช่วงนี้ไม่ได้อยู่แล้วไหมคะ
กับกล่องเดิมสามชุดเลยเนาะ
เออเดี๋ยวหนูขอเคลียร์ก่อนว่าแล้วไปเคลียร์ก่อนบ๊ายบายนะเธอ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จุ๊บ รูปที่พี่เบิ้ลขอน่ากลัวมาก อ๋อใช่หนูขอรูปอันนี้ รูปรูปที่มันไหล
ขออะไรอะให้
ชื่อค่ะเป็นรูปที่สองน้อง
อ๋อรูปที่พี่เบิ้ลอันนี้
แรกมาแล้วเนี่ยเหมือนมาก
อันนั้นเท่มาก
แอบหลอน เอางี้เอารูปที่น้องแบบโอเคเลยพี่ love หมด
เอารูปที่นางอยากได้แหละเธอจริงๆนางอยากได้นั้น อย่าไปอย่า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 นางบอกมาแล้วเอาตามที่นางบอกง่ายๆ เขาวาดเสร็จแล้ว
บ้า
พี เอส เขาชื่ออะไร เอส อาร์ เหรอ พี เอส อาร์ ค่ะวาดเสร็จแล้วอย่าเปลี่ยนใจสวยแล้วสวยเลยขอบคุณมากค่ะ
แต่น้องวาดเก่งนะ
น้องเหรอเป็นน้องด้วยเหรอ
น้องเรา
น้อง
เป็นวาดไอ้เลือดเลือดให้น้องแป้งอะนะอันเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่คนเดียวกัน
เอ้ยดีมากดีมากเอ้ยเลือกรูปดีเลยของแป้งพี่ขอเลือกอีกรูป
ขอแบบสองเวอร์ชัน
แค่หน้าอย่างเงี้ย
ไม่แล้ว behind the scene คือขำจริง
ก็เธอจิตไม่ดีอ่ะเธอแบบบูลลี่น้องอ่ะ
หนูไม่ได้
เออพี่เบิ้ล พี่เบิ้ลเอ็นดูหรือเปล่า หนูว่าสงสัย
ว่า
ก็หนูอะเดินไปบอกแป้ง
พี่แป้งรูปโปรอะไรเนี่ยพี่แป้งรูปโปรดไงเหรอ
รูปโปรูปโป
อ๋อรูปโปรไฟล์
รูปโปเขาตอนนี้
สวยรูปโปรไฟล์เขาสวยเลยเนี่ย
รูปโปรไฟล์ครึ่งหน้า ตอนนั้นตอนนั้นหนูแต่ก่อนหนูมีฮิเมะนะคะแต่ว่าแต่ก่อนฮิเมะหนูอยู่นี่
ฮีเมะน่าเกลียดมากวันเข้าค่ายวันแรกอ่ะโอ้โหแบบ
พี่เมซันเลย
หนูไปตัดฮีเมะมาค่ะพี่ใหม่ฮีเมะอยู่ตรงโหนกนี่ปึ้ง
เหมือนหน้ามาเพิ่งยาว
เฮ้ย พี่งงมากอ่ะ เฮ้ยพี่เดวิดมาแล้ว กลับมาอีกแล้วไปไหนมา เฮ้ย
เรียนเป็นอะไร
หนูกลัวเนียมมากเลยรู้ปะ หนูไม่รู้ว่าวันไหนเนียมอะ
หนูคิดหนูชอบกลัวว่าเขาอะไรติดคอเขา
มึง
อุ้ยเขา
เดียมชอบกินอะไรตก
มองไปอะ สภาพเบิ้ลกับพี่อะท่านั่งคือแบบ เหมือนแบบ
ให้หนูเดาต้องอยู่ตรงมุมฝั่งนี้ฝั่ง
เธอต้องเห็นข้างล่างด้วยตอนเนี้ยเธอเห็นแค่หัวแต่ถ้าเห็นข้างล่างอะเย็บแป๊ว
อย่างนี้
แบบแล้วดูของฉันเลย
หาเรื่อย
ค่ะจริงค่ะเรื่องจริง
หาเรื่อยลงไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ ไอ้เรากินน้ำสำลักเลยไปเดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้ามา
ไม่หนูกลัวเหมือนเขาตั้งท่าจะอ้วกอะ
เรื่องหนูตั้งแต่ตรงนั้นแล้วค่ะหรือหรือ
ไม่เขาเป็น
เขากินอะไรหรือเปล่าค่ะ
ปก
ลำไส้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อุ้ยพี่สงสารเขาว่า
พี่ใหม่และร่างคนพี่ใหม่เบิ้ลเริ่มเหมือนพี่ใหม่ หนูหนูก็เลยชอบ
ร่างโคน
แล้วหนูก็เก็บ memory
แต่เบิ้ลอะเวลาเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึงแม่ถามว่า เนี่ยชอบดาราคนไหนนางก็พูดชื่อดาราคนนั้นขึ้นมา แล้วพี่ก็เลยบอกว่า แล้วว่ามองพี่ทำไมไม่ไปมอง นั้นล่ะ
อืม
ไปชอบมันสิไม่ชอบพี่ทำไม
อืม ไม่คนนั้นแค่ชอบไงแต่พี่ใหม่หนูรักเลย
อ่า
น้อยใจไปเรื่อยไงเข้าใจคนแก่ น้อยใจไปเรื่อยแต่แป้งไม่เข้าใจหรอกแป้งเด็กมากเลยอะ
นี่ทานไม่เก็บ
เข้าใจค่ะ เข้าใจมา
กินเดี๋ยวคน
แป้งเด็กมากสำหรับพี่อะแป้งเหมือนแบบ
พอแล้วเดี๋ยวกินเด็กเดี๋ยวกินช็อกโกแลตเยอะ
แป้งเหมือนลูกอะ
พี่เบิ้ลก็ลูกนะคะ
บางทีพี่ไม่เข้าใจด้วยว่าบางอย่างที่แป้งพูดคืออะไร
อาจจะเป็นแค่หนูค่ะคนอื่นอาจจะไม่เป็น
หรอ
ค่ะหรือว่า
ซาร่าอยู่มากกว่าแกปีนึงแต่ว่าเขาพูดรู้เรื่องเลย
คน เอ้ย
ใช่ปะ ซาร่าซาร่าอายุมากกว่าแกปีนึงแต่ว่าเขาแบบ เขาดูโตกว่าแก
พี่ซาโตกว่า อาจจะเพราะว่าหนูหนูเองค่ะ ใช่ แต่หนูรู้สึกว่าหนูถ้าแบบไปพูดออกงานหนูรู้สึกว่าหนูพูดรู้เรื่องขึ้นเยอะค่ะ จริงๆนะคะใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมพี่เวิร์นแบบว่ารู้สึกว่ารับมือได้ดีขึ้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบบางอย่างจะอธิบายไม่เข้าใจจะอธิบายเป็นภาษาตัวเองค่ะ
แต่ว่าที่เด็กจริงๆเลยอะที่เด็กจริงๆอะคืออัตตากับแองจี้ที่เด็กจริงๆเลยอะคือถ้าไมค์อยู่กับมืออะคือไม่ต้องไม่เราไม่รู้เลยว่าเขาจะพูดอะไรใส่ไมค์
เข้าใจคนเดียว
อ๋อจริง
ลุ้น
ไม่มีเดียไม่มีเดียและไม่มีเดียค่ะ
<laughs> มีมอีกแล้วแองจี้สร้างแต่มีมตอนนี้
แองจี้ไม่มีเดียไม่มีเดียค่ะ ไฮไฮ
เฮ้ยจีจี้มาแล้วค่ะ
ทุกครั้งที่น้องจับไมค์จะมีอะไรพีคๆเสมอ
ลอง
ของหนูโดนพี่ใหม่ train มาแล้วนะคะแบบว่า พูดยังไง
อย่าเรียก
หนูอย่าไปบอกใครนะลูกว่าพี่เทรนหนูมาแล้วอะ
อุ้ย ไม่กล้าพูดเลย
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยเจอหนู พี่ไม่ค่อยเจอแป้ง ดังนั้นพี่อ่ะก็เลยไม่ค่อยสนิทกับแป้ง
ค่ะ
เราเคยไปเที่ยวกันสองต่อสองป่ะ
ไม่ค่อยค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบ
ไม่ถามถามว่าเคยไม่เคยถามว่าเคยไม่เคยสองต่อสองเคยไม่เคยคำถามคือเคยไม่เคยไม่ใช่ค่อยไม่ค่อย
มีพี่เวิร์นด้วย ไม่เคยค่ะ
จบ
เคยนะที่ไปสองคนไง
ฉันไม่เคยไปเดทกับแป้งสองคนเลยอะ
ใช
ที่ไป่บนรถแล้วแป้งกลับมาบ้านพี่ใหม่คนเดียว
สระวันนั้นไปสระผมกัน
right
ฮะ
ไปเดทแบบ a little bit date
เราเคยไปเดทกันยังคือถ้าเราไปด้วยกันสองคนอะเราจะเข้าเราจะรู้จักกันมากขึ้น
ไม่ ไม่
ก็แป้งอะไม่ค่อยอยากจะสนิทกับพี่มันก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะอยากสนิทอยากสนิท
อ๋อใช่ใช่เราไม่ค่อยคิวตรงกันเพราะว่าแป้งเรียนไง
แต่แค่ เลยค่ะ
แป้งอะเขาเป็นอย่างนี้นะทุกคน บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแคร์เบลจะ on แล้วมีเดินสายนะลูกแม่จ้างทีม พี อาร์ มาให้แป้งบอกอ๋อหนูติดเรียนค่ะพี่ใหม่
ไม่ค่ะอันนั้นตอนนั้นตอนนั้นยังไม่รู้ ตอนนั้นยังไม่มีแนวแก้ไขตอนนี้มีแนวแก้ไขแล้วค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่า แม่ก็เลยบอกว่าเอาไงดีอะลูกแม่เสียไปห้าแสนจ้างสะเสียไปเกือบ เยอะมากเลยหนูไม่ไป พี อาร์ แล้วก็เข้าไงเอาแม่ใส่วิกไหมลูกหรือยังไง จะไป พี อาร์ ให้แทน
ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าแบบ พี อาร์ เป็นแบบไหนอะไรยังไงตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะก็เลยคิดว่าเป็นงานปกติ
ตอนนี้เก่งปะ
ตอนนี้ก็ยังค่ะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้พี่ว่าหนูเก่งขึ้นแล้วอะ
จริงจริงจริงไหมคะ เรื่องเรื่องไหนคะ
เราต้องไปเดทกันบ้างแหละจริงๆนะเราจะได้รู้ว่าอะไรพูดจริงไม่จริง
โอเคค่ะ one day date
ที่แปดตอนครับ
ถามจริงแป้งกลัวพี่ปะ
ว่าค่ะ
เนี่ยแหละเราถึงไม่เคยไปเดทกัน ถ้าไปเดทกันมันจะละลายพฤติกรรมแล้วมันจะแบบ
Ice breaking outing outing
outing มันคือทุกคนในบ้านแล้วเดี๋ยวเธอก็จะไปอีกนั่งมุมไม่ทำไม่มาเจอไม่มาคุยกับพี่ก็จะไม่ได้สนิทกันสักที
อ๋อมันไม่ใช่ นี่ไงไปเที่ยวไง
สองคนจัดทริปเลยสี่วันอยู่กับพี่ ทิ้ง
แล้วก็ social detox
ใช่พี่คนเดียวเล่นได้ ห้ามเล่น
รู้ขาดใจ
ทำไมอ่ะ อืมเข้าป่า
เพราะว่าหนูติดโทรศัพท์ค่ะ
แล้วถ้าเข้าป่าไปกับแป้งสองคนอ่ะ หนูว่าใครดูแลใครพี่กับแป้งอ่ะ
หนูว่าพี่ใหม่ ดูแลแป้ง
จริงเหรอ ไปแป้งแกมันดูแลตัวเองไม่ได้จริงเหรอเนี่ย
ไม่ดูแลได้แต่แบบว่า
ดูแลได้
เข้าป่าอะไรเงี้ย
หนูสามารถปีนต้นไม้หาอาหารให้พี่ใหม่กินได้ค่ะ
แต่เขาจะถ้าอยู่กับพี่ใหม่เขาจะหนูคิดว่าคนที่ตัดสินใจน่าจะเป็นพี่ใหม่อยู่แล้ว
แล้วเขาแล้วแล้วแป้งแป้งหมายถึงว่าอุ้ยแต่แป้งแต่แป้ง เดี๋ยวนะพี่กำลังคิดว่า แล้วแป้งจะ แป้งจะตายก่อนไหม
หนูหนูหนูแข็งแรงหนูแข็งแรงไม่ตาย
จริงเหรอลูก
แต่แค่เหนื่อยง่ายปะใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเดี๋ยวนี้แข็งแรงขึ้นมั้ง
อืม
แข็งแรงขึ้น แต่แป้งแข็งแรงไปออกกำลังกายไงแบบมีแรงอยู่
อืมออกกำลังกาย
รู้ป่ะทำไมพี่ถึงเลือกแป้งเข้าแบบมาเล่นเป็นเบล อ่าไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่เฉลยเลยแป้ง ยิ้มแล้วน่ารักเวลายิ้มแล้วแบบเหมือนแก้มมันไม่ออกกรอบหน้าลองยิ้มดิปึ้งเห็นปะ แก้มเขาไม่เหมือนไม่ขยับออกกรอบหน้า
อืม
เวลาเขายิ้มแล้วหน้าเขายังอยู่ทรงเดิมอ่ะ
อือหือ
มันน่ารักมากเลยมันหายากมากเลยเพราะปกติอะถ้าพี่ใหม่ยิ้มตอนนี้นะ
ไหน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 
ไหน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 มานี่มาไหนไหนไหน ไอแว่นมานี่มา แป้งยิ้มแล้วมันแบบ มันไม่ออกกรอบหมายถึงว่าแก้มมันไม่ออกกรอบหน้าแล้วมันน่ารักมากเลยอะ เข้าใจไหมอะลูก
เข้าใจค่ะเหมือนมันมันไม่
เหมือนไม่ไม่ได้มีเหมือนมีแก้มเหมือนดูเป็นคนมีแก้มแต่ว่าแก้มมันไม่แบบบลออกมาอย่างเงี้
ออก
ไม่ขยับ
ย มันเลยยิ้มได้สวยมาก
เหมือนกัน
ฟันสวยด้วยพี่แป้งฟันสวยสวยบิดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
โอ้ยพี่ใหม่เห็นเหรอคะที่มันบิน
ก็หนูเคยพูดกับพี่ไงว่าหนูจะไปเติมให้มันไม่บิ่นนะพี่บอกว่าไม่เป็นไรคนเรามีอะไรที่มันไม่ perfect บ้างก็ได้แค่นี้ก็สวยจะแย่แล้ว
พี่ใหม่บอกว่าฟันหนูยาวก็เลยยิ้ม
ชอบนะพี่ชอบฟันถ้าหนูฟันสั้นน่าจะแปลก พี่ชอบฟันแบบนี้
มันยาวเหมือนกระต่ายไหมคะเหมือนแบบฟันกระต่าย
อืม คำถามปลายปิด
เอ้ยเราต้องใช้
ก็ต้องใช่ก็ได้ค่ะ ปลายปิด หนูฟันเหมือนกับเหมือนฟันมันยาวเหมือนกระต่ายใช่ไหมคะ แป้ง แป้งก็พูดไปเลยเมื่อกี้ไม่ต้องถามก็ได้
ฟันหนูเหมือนกระต่ายค่ะ
พูดไปเลย อ๋อลอดลอดเลยจบจบ
เลิศ เลิศค่ะคุณแม่
ใช่ลูกพูดไปเลยไม่ต้องถาม เนี่ยเห็นไหมพี่ยิ้มไม่ได้หน้าพี่แบบแก้มมันเกินออกมาจากกรอบหน้าเหมือนกรอบหน้าพี่มันแค่เนี้ยกรามอะแล้วพอยิ้มปุ๊บอะมันก็เด้งออกมาอย่างเงี้ย Where is Mabel go? She's here. Austin, she's here.
Hi hi.
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใหม่คะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
พี เค รอบหนึ่งแล้วค่อยไปอย่าเพิ่งหนีแม่
อ๋อ
นอกจากจะไม่เดทก็แบบเจอหน้าก็จะหนี
ไม่หนีค่ะไม่หนี ถ้าหนูว่างหนูไปอยู่กับพี่ใหม่หนูไปอยู่ข้างบ้านพี่ใหม่เลย
สองปีแล้วนะ ไม่เคยว่างเลยสักวันนะ
หนูเข้ามาอะไรพอดีเดี๋ยวหนูเรียนจบ แต่หนู
สี่ปี รอไปเลย แป้งบอกขอบคุณค่ะพี่บาง
อีกสองเองค่ะ
สองปีแล้วแป้งค่อยมาสนิทกับพี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะแต่สนิทสนิทสนิทตั้งแต่ตอนนี้
งั้นงั้นพี่ชิง
เป็น ice breaking
งั้นพี่สพี่ชิงสนิทกับพี่เบิ้ลไปก่อน
ถ้าถ้าหนูรอเรียนจบหนูน่าจะจบพร้อมแพทย์มั้ง
หนูเรียนแพทย์เหรอลูก
<laughs> ไม่ได้เรียนแพทย์ค่ะ
อ้าวหนูจบพร้อมแพทย์ได้ไงอ่ะ
เพราะว่า เรียนเรียนหลายปีค่ะเรียนเจ็ดปี
อ๋อหนูจะ drop เหรอ
ยังค่ะยังไม่ drop ไม่ drop หนูจะทำให้สุดความสามารถก่อนค่ะจะพยายามให้มันเต็มที่มากๆก่อนแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆจะค่อยว่ากันค่ะ
มัน depends on how success your work is.
จริงค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะพี่ปิ๊งปิ๊งขอบคุณค่ะ เปิดเพลงดีกว่า โอ้เฮดี
หืม
พี่เบิ้ล
หืม ว่าไง
สงสัยว่า จี้พูดไม่รู้เรื่องกับพี่เบิ้ลด้วยไหมอะ
จีก็พูดแบบนี้นะ
แบบหมายถึงว่าพูดไม่รู้เรื่องแบบว่าฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ไหม
พี่ว่าจี้ต้องหัดคุยกับคนเยอะๆ แล้วก็บางทีการอ่านหนังสือเยอะๆช่วยนะ หมายถึงเวลาเราอ่านหนังสืออะแต่ก่อนอะพี่ก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง แต่พอเราอ่านหนังสือเราดูหนังเยอะๆอะ เราจะจัดเรียงประโยคได้ดีขึ้น เหมือนแบบ พอเราอ่านหนังสือเยอะอะมันจะเป็นเป็นเรามันเป็นรูปประโยคมาเลยอะ
<laughs> คุณแม่
อ่านหนังสือเยอะๆลูกแล้วก็แบบวัยรุ่นชอบพูด ห้วนๆคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคค่ะ Everyone โอ้ไม่ใช่ everything นะคะ everyone ค่ะ
บอกให้มาอยู่กับพี่ มาอยู่กับพี่อะได้ฝึกแน่นอน ว่างๆก็มาอยู่มาฝึกแต่ว่าต้องมาอยู่แบบอยู่กันสองคนหมายถึงว่า
โอเคค่ะ
ถ้ามีคนอื่นอ่ะแป้งก็จะแบบไม่คุยกับพี่หมายถึงว่าแป้งก็จะแบบ แบบให้คนอื่นคุยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
เอ้ยแต่แป้งไม่ได้ไปแคสหนังนี่ใช่ไหมพรุ่งนี้เป็นคนอื่นไม่ใช่แป้ง
ไม่ได้ไปค่ะ
แต่พรุ่งนี้ฝึกคนอื่น ไม่ได้ฝึกแป้งไม่ได้ฝึกพี่แป้ง พี่แป้งไม่ได้ไปแคส
แต่เขาแต่เขาก็มา
พรุ่งนี้ก็ไปด้วยค่ะ
แต่แป้งก็มาใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกฝึก
ขอบคุณค่ะ thank you Zoe
อืม
ฟัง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 
<gasps> Ooh, see at the view.
โอ้ ขอบคุณพี่กล้วยปิ้งค่ะ
Help mommy. เมื่อวานเจอเพื่อนแป้งด้วยที่เป็น To be number one อะ
ใช่เขาเขาไป พี่เขาพี่เขาพี่เขาหนูถามถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าไม่ได้ไปจองตั๋วไม่ทันไม่ว่าง แต่เขาที่จริงเขาซื้อซื้อไว้แล้วแล้วเขามาเซอร์ไพรส์ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วเซอร์ไพรส์กว่าก็คือไม่ได้เจอแป้ง
เจอค่ะเจอค่ะ เจอเจอแป๊บหนึ่ง
เดินเดินผ่านโอเค ตอนงานเมื่อวาน
เจอขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะคะ Thank you for the gift guys.
Everyone help me please help me ด้วยนะคะช่วยหนูด้วยนะคะ ปิ้งปิ้ง <laughs> ทำไมพี่ใหม่งั้นอะ
ฮะ
ยิ้มพิฆาตไงยิ้มออน
Everyone
ออ น
help me please help me please help me please
ขอ ยิ้มยิ้มพิฆาตคือยิ้มอะไรวะไหนลองยิ้มดิยิ้มพิฆาตคือยิ้มยังไงพี่เบิ้ลบอกเธอมียิ้มพิฆาตเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหม
เขาจะยิ้ม
โอ้ใช่ หนูหัวเราะหายใจเข้าค่ะ
ใช่ไม่หายใจออกอึดอัดไหมอ่ะพี่นะ
คำหายใจออกเป็นยังไงคะฮ่าฮ่า
มี <laughs> โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
โปรเจกต์ออกมาเหรอ
นั่นไง
พี่เบิ้ลเก่งมากหายใจออก
กูดูทางด้านทางด้านเสียง
แต่พี่เบิ้ลก็ขำร้อนอยู่ละไม่ต้องกลัว
นี่เหรอคะ
อ่ะ
อ๋อมัน
คาดหวังแล้วเนี่ยถ้าใครมา
งานบอยใช่ไหมคะงานบอย
ใครมาปาดออกนี่คาดหวังนะโดนปาดไหม
ไม่เนี่ยนั่นเห็นเหรอ
Oh, no, thank you so much. Thank you for real. Thank you so much. Thank you so
Thank you Jesse See you Mew Grumpy
Thank you you ขอบคุณพี่กล้วยปิ้งค่ะ
รอมบี
Thank you Zoe
โดพามีนสวัสดีค่ะ พี่พีพี่มักซ์
Thank you ขอบคุณพี่ไอโกโก้นะคะ Thank you
มิมุกมิกสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
อเล
พี่ปอน พี่ฮองชัน
Yes ขอบคุณ จี เจ ค่ะ
น้องบายนะคะชอบกินผักแล้วก็เอื้อเฟื้อนะคะ
ทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
Thank you everyone เย้สวัสดีค่ะพี่ใหม่
บ๊ายบายลูก ครับผม
อู้อู้ฟิลเตอร์หลุดอู้อ่ะทุกคน คือเมื่อกี้หนูอ่านบอกไม่รู้เรื่อง คือหนูงงมากมากตอนนี้แต่ว่าหนูหนูจะไปนอนแต่หนูขอเคลียร์ของก่อนนะคะ คือเมื่อกี้ unbox แบบผ่านๆนิดนึงแต่ว่าจะอ่านดูอีกรอบหนึ่ง Clay from Clay from Singapore เห็นแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ หนูยังไม่เปิดเพราะหนูรู้ว่าเป็นของพี่ น่ารักมาก Thank you Clay ตอนนี้คือแบบของมันเยอะมากหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูต้องรวมของไว้ด้วยกันดีกว่าเนาะอันนี้ from เจ้าแป้งจี from L from Philippines มาฮากิตา thank you นะคะ Thank you L thank you ต้องใส่ถุงไหนดีอ่ะ มันเยอะมากเลย แล้วก็ขอบคุณนะคะบ้านจีบ้านจีขอบคุณสำหรับผ้าห่มนะคะ หนูได้ผ้าห่มไปไว้ใช้แหละ นี่จะถุงนี้ดีกว่า ถุงนี้ดูใหญ่มาก รวมของไว้ด้วยกัน อืมอ๋อเหรออ๋อเหรอของใครอ่ะทั้งของใครอ่ะ หนูเดานะเนี่ย คือมันมีอันนึงที่หนูแกะดูไปแล้ว หนูก็เลยยังไม่ได้แกะดูเมื่อกี้ แบบดูก่อนที่จะไลฟ์ด้วยนี่ของพี่หรอหนูไม่ใช่ อันนี้โอ้กิฟโตกิฟโตโทรศัพท์น่ารักมาก Thank you นะคะ เดี๋ยวได้ใช้เลยเนี่ย เดี๋ยวได้แปะโทรศัพท์เลย อุ้ยน่ารักมากเลยอะ เอาไว้แปะเคส แต่ถ้าจะใช้อันพวกแบบนี้มันต้องใส่เคส MagSafe ด้วยไหมคะ หรือว่ามันเป็นเคสปกติก็ได้อะ ข้างรักนักโทษ อันนี้เมจิกบอกรักเบิ้ลจี ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ชาวเมจิกทุกคน แต่หนูจะไม่อ่านออกเสียงนะ เพราะว่า เผื่อแบบ พี่ๆไม่อยากให้แบบ ใครรู้ หนูจะ เก็บไว้เป็น ของหนูเอง อันนี้ พี่บัตเตอร์ขอบคุณนะคะ เป็นคุโรมิ มันคืออะไร มันคืออีหยังนี่ มันคืออีหยัง มันคือหยัง อันนี้นะครับ อันนี้ฟอร์ม ฟอร์มฮูอะ ฟอร์มแป้งจีขอบคุณนะคะ มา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  หนูต้องรวมของเพราะว่าตอนนี้หนูไม่มีที่อยู่ในห้องค่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอบคุณพี่มิกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน น่ารักมาก แล้วก็แป๊บหนึ่งหนูขออันนี้แป๊บหนึ่งหนูจะตาย ช่วงนี้หนูนอนน้อยทุกวันเลยแบบนอนน้อยตื่นเช้านอนน้อยตื่นเช้ามันแบบ คือเมื่อวานหนูเหนื่อยมากใช่ไหมแล้วหนูก็แบบว่า กว่าจะได้นอนแบบ หนูล้างหน้าขนของทำนู่นทำนี่ คือของต้องต้องขนกลับด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แบบ ได้นอนประมาณตีสามกว่า แล้วต้องตื่นไปเรียนหนูตื่นตอนเจ็ดโมงเช้า หนูเลยแบบมันรู้สึกเหมือนยังไม่ได้พักแล้วเมื่อคืนหนูก็โดนขัดจังหวะเพราะว่าหนูตะคริวกิน เหมือนแบบ หนูเดินส้นสูงเยอะมากเมื่อวานแล้วหนูไม่ได้ยืดแบบใช้ขาทั้งวันเลยแล้วกลางคืนก็เป็นตะคริวแล้วหนูก็แบบ ทรมานมากเมื่อคืนหนูแบบ <laughs> ทรมานจริงๆโอ้ยคือค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้อันนี้แป้งจี่แปดศูนย์สี่แปด แล้วก็กิฟต์คือหนูชอบมากเลยอ่ะคือแบบ คือพี่พี่รู้ไหมว่าหนูอะมีกิฟต์อันเนี้ยเต็มห้องเลยแล้วหนูก็จะซื้อมันเรื่อยๆแบบหนูมีเยอะมากแล้วแม่หนูก็ซื้อให้ด้วยคือตอนนี้อะค่ะหนูสามารถแบบติดกิฟต์แบบเต็มหัวได้เลยอะ ขอบคุณนะคะ หนูอยากได้มานานมากเลยหนูอยากได้มาก ตอนนี้มีตัวหนึ่งที่หนูยังไม่เคยมีก็คือคิตตี้ค่ะซึ่งหนู plan ว่าจะซื้ออยู่แต่ว่า แม่หนูเบรกไว้ตอนล่าสุดหนูจะไปซื้อตอนนั้นหนูไปเดินห้างหนูไปเจอแล้วแม่ก็แบบว่าลูกที่ห้องมีเยอะแล้วนะ เก็บไว้ Thank you ขอบคุณพี่มิกนะคะ หนูไม่เคยมาแบบแบบไลฟ์ unbox เลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก And you thank you thank you อยู่มากมาก you ยังอยู่ไหม you are you here do you here ว้าว Thank you นะ I love perfume so much หนูเป็นคนชอบน้ำหอมมาก I love perfume I love everything is smell good I have a perfume around ten ten piece หนูน้ำหอมเยอะมาก หนูแบบใช้วันละกลิ่นได้เลยอะแบบบางทีหนูก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกว่ากลิ่นอยากเป็นแบบนี้หนูก็จะใช้อันนั้น วันนี้หนูอยากกินเป็นกลิ่นแบบนี้หนูก็จะใช้อันนี้หนูคือหนูใช้ไม่ซ้ำเลย อ่าได้ได้ได้เพราะว่าเพราะว่าหนูน่าจะหลง หนูเดา หนูเดา ไม่เป็นไรนะคะทุกคน คือแบบ ทุกคนไม่ต้องให้ของหนูก็ได้นะ คือแบบว่าหนูกลัวแบบมันจะเปลือง แค่ทุกคนมาหาหนู แค่ทุกคน support หนู แค่นี้หนูก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ ยาดมหายอ่ะ หายไปไหนอ่ะ Oh I am Oh I am Wow What is that? <gasps> ฮาชิปูปูแกะเลยดีกว่า มีกล่องจุ่มกี่อันน่าแกะเลยดีกว่า อุ้ยอันนี้เดี๋ยวหนูขอแกะพร้อมแม่นะคะ ขอแกะอันนี้ก่อน I love brown หนูชอบสีน้ำตาล ช่วงนี้หนูชอบ